วันนี้จะเริ่มสระใหม่ คือสระ เอ แต่ก่อนจะเริ่มครูจะทวนก่อน สระอะทำสัญลักษณ์ยังไง สัญลักษณ์อย่างนี้ ใช่ไหม มีสองตัว ใช่ไหม อ่ะท่องพร้อมกันหนึ่งสองสามเจ้าอะเจ้าอะ
เจ้า อา สระอยู่หลังสองตัวละ กลมหัวตัวงอ
กลมหัว ตัวงอ สระอะอยู่ตรงไหนของพยัญชนะ
อยู่ข้างหลังพยัญชนะ
สระอะเสียงสั้นหรือเสียงยาว
เสียงยาว
เออ
เสียงสั้น
สระอะเสียงสั้นหรือเสียงยาว
เสียงสั้น
เสียงสั้นสระอะไร ใช่สระอะไร
อา
สระอะไร
สระอา
สระอาสระอาทำยังไงสัญลักษณ์ของสระอา ทำอย่างนี้ใช่ไหม ลองท่องสระอาให้ฟังหน่อย
เจ้าอาเจ้าอา หน้าตาหักงอคล้ายกับตะขอ หน้างอตัวตรง
หน้างอตัวตรงจริงไหมลองทำสิหน้างอ ตัวตรง เก่งมากเก่งมาก เหมือนตะขอเลยใช่ไหม
เวลาเราไปตกเบ็ดปลาก็จะ
ใช่ สระอาอยู่ตรงไหนของพยัญชนะ
ข้างหลังพยัญชนะ
สระอาเสียงสั้นหรือเสียงยาว เสียงยาวเก่งมาก ต่อไปสระ อิสระอิทำยังไง สระอิทำยังไงสระอิสัญลักษณ์ของสระอิทำยัง นี่อ่ะทุกคนทำทุกคนทำ สระอิทำอย่างนี้ต้องหันหาตัวเองนะ มันจะเห็นเป็นสระอิพอดีอ่ะใช่สระอิทำแบบนี้ ใช่ สระอิอ่ะท่องสระอิให้ฟังหน่อย เจ้าอิดูสิคล้ายร่ม อยู่บนกินลม คนชมน่ารักใช่ อย่าไปจำสลับกับสระอีนะสระอีมันมีขีดข้างท้ายใช่ไหม อ่ะเอาใหม่ เจ้าอิเจ้าอิ ดูสิคล้ายร่ม อยู่บนกินลม คนชมน่ารักอ่ะสระอิอยู่ตรงไหนของพยัญชนะ
อยู่ข้าง
สระอิอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างล่างพยัญชนะ
สระอิอยู่ตรงไหน อยู่ข้างบนพยัญชนะจริงไหมสระอิอยู่ตรงไหน อยู่ข้างบนพยัญชนะสระอิเสียงสั้นหรือเสียงยาว
เสียงสั้น
เสียงสั้นอิใช่ไหมสั้นไหมอิเสียงสั้นอ่ะต่อไปอันนี้แหละ อันนี้สระ
อี
อีสระอีสัญลักษณ์สระอีเป็นยังไง สระอีแล้วก็มีขีดข้างขึ้นข้างบนอย่างนี้ใช่ไหม โอเคหันเข้าหาตัวเองนะเพราะว่ามันจะเห็นเป็นสระอีพอดีเลย หันเข้าหาตัวเองถ้าหันออกมันจะอะไรเนี่ยตัวอะไรแต่พอหันมาสระอีมีหนึ่งขีดใช่ไหม อ่ะสระอีอ่ะท่องสระอีให้ฟังหน่อย
เจ้าเอ มีดีหล่นใส่ มีขีดข้างท้าย อยู่ปลายท้ายร่ม
เก่งมากอันนี้จำได้อ่ะเจ้าอีมีขีดมีดีหล่นใส่มีขีดข้างท้ายอันนี้คือล่มใช่ไหมมีขีดตรงท้ายล่มหนึ่งขีดใช่ไหมคะ สระอีอยู่ตรงไหนของพยัญชนะ
อยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนพยัญชนะสระอีเสียงสั้นหรือเสียงยาว
เสียงยาว
โอเชียนสระอีเสียงสั้นหรือเสียงยาว เสียงยาวสระอีใช่ไหมอ่ะต่อไป สระ
อู
อุ สระอุ สระอุทำยังไงสัญลักษณ์ของสระอุทำอย่างนี้เก่งมากสระอุเหมือนเลข9
แบบนี้เหมือนเลขเก้า
สระอิเอ้ยสระอุหันมาหาตัวเองนะห้ามหันออกห้ามหันขึ้นหันมาหาตัวเองอย่างนี้กำปั้นตรงนี้คือหัวของมันใช่ไหมแล้วก็ขีดลงมาสระอุอ่ะท่องหลักสระอุก่อนจำได้ไหมเนี่ย
เจ้า
ดุจังข้างใต้ หัวกลมลากไป อยู่ใต้พยัญชนะอุ อยู่ตรงไหนของพยัญชนะ
อยู่ข้างใต้พยัญชนะ
อยู่ข้างใต้พยัญชนะสระ อุ เดี๋ยว เสียงสั้นหรือเสียงยาว
เสียงสั้น
เสียงสั้นพายสระอุเสียงสั้นหรือเสียงยาว เสียงสั้นใช่ไหมอ่ะเสียงสั้นสระอูสัญลักษณ์ของสระอูทำยังไง เหมือนสระอูแต่ว่าหางงอขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมจำให้ได้นะ เหมือนสระอุแต่ว่าหางงอ อ่ะท่องหลักการจำเจ้าอูเจ้าอู ดูดูหน้าตา คล้ายอุเลยนะ แต่ว่า หางงอถูกต้องสระ สระ อึ สระอึสระอึสัญลักษณ์ของสระอึทำยังไง เหมือนสระอีแล้วก็มีกลมๆข้างหลังถูกไหม
เห็นคุณครูด้วย
เห็นคุณครู สระอึเหมือนสระอิแต่ว่ามีวงกลมข้างหลังพายทำสระอึให้ดูหน่อย สระอึ มีวงกลมข้างหลังเก่งมากอ่ะ ใช่ สระอึมันอยู่ปลายท้ายร่มใช่ไหมใช่สระอึมันอยู่เจ้า
เจ้า อืออือ
<laughs> เจ้าอึเจ้าอึ ฮึฮึอึใส่ เอาใหม่หนึ่งสองสามเจ้าอึเจ้าอึ ฮึฮึอึใส่ ฮึฮึเหมือนหัวเราะไง เหมือนไหม เงี้ยเจ้าอึเจ้าอึฮึฮึอึใส่ ตกหล่นลงไป อยู่ ปลายท้ายร่มเก่งมากสระอึอยู่ตรงไหนของพยัญชนะ
อยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนพยัญชนะ สระอึ เสียงสั้นหรือเสียงยาว
เสียงสั้น
เสียงสั้นเก่งมากต่อไปสระอือสัญลักษณ์ของสระอือทำยังไง เหมือนสระอีแล้วก็มีสองแต่ว่ามีสองขีดใช่ไหมเอาขึ้นมาเอาเก็บนิ้วก้อยไป ทำเหมือนสระอีเลยไผ่ จีบก่อนเอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้จีบก่อน นิ้วโป้งกับนิ้วชี้อยู่ไหน แล้วก็เอาขึ้นมาสองขีดเก่งมาก ทุกคนเก่งมากโอเคสระอีสระอืออย่างนี้นะ ต่อมา หลักการจำสระอือมาเจ้าอือเจ้าอือฮือฮือร้องไห้เสียงร้องไห้เหมือนฮือฮือฮือใช่ไหมเวลาร้องไห้ร้องยังไงกัน เจ้าอือ
เจ้าอือเจ้าอือ
ฮือฮือร้องไห้ สองขีดอันใหญ่
สองขีดอันใหญ่
หล่นใส่ท้ายร่ม
หล่นใส่ท้ายร่ม
นี่ไง เจ้าอือเจ้าอือ
เจ้าอือเจ้า
ไป ฮือฮือร้องไห้ สองขีดอันใหญ่ หล่นใส่ท้ายร่มโอเค ต่อไปครูจะเริ่มสระใหม่แล้วนะ โอเคไหม เราเริ่มสระใหม่แล้วนะ สระนี้ชื่อว่าสระ สระเอเก่งมากสระเอ สระเอ สระเอ สระเอเขียนยังไง
กอไก่
วงกลมแล้วก็ขีดขึ้นไปอย่างนี้ใช่ไหม
ทำแบบนี้
ครูจะบอกว่าสระเอให้ทำแบบนี้
แบบนี้
ให้ชี้นิ้วชี้ขึ้นมา แล้วก็ตรงนี้คือ วงกลม ตรงนี้คือขีดขึ้นไป เลขเอานิ้วซ้ายเอามือซ้ายด้วยนะ มือซ้าย นี่คือวงกลม อันนี้คือขีดขึ้นไปสระเอ หันมาหาตัวเองมันจะเป็นสระเอพอดีเลย วงกลมแล้วก็ขีดขึ้นไปใช่ไหมสระเอ นี่เป็นเสียง ยาว สระเอ อยู่ตรงไหนของพยัญชนะ
อยู่ข้างหลัง
เมื่อกี้ปุ๊กลุกตอบถูกแล้ว อยู่ข้างหน้าพยัญชนะ สระเออยู่ข้างหน้าพยัญชนะ บิ๊กไบค์ไม่ฟังแล้ว อ่ะท่องตามครู ตบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือหนึ่งครั้ง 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 ปรบมือสองครั้ง อ่ะ ปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ห้าครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้า เอาใหม่ปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ห้าครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าไม่มีใครปรบได้มีป.1ปรบได้ เพราะว่าครูแป้งสอนไว้ พร้อมเรียนยังพร้อมเรียนหรือยัง โอเคอ่ะอ่านตามครูนะ เจ้าเอ เจ้าเอ
เจ้าเอเจ้าเอ
ขาเป๋เสียใจ
ขาเป๋เสียใจ
ขาเดียวเฉไฉ
ขาเดียวเฉไฉ
เซไปเซมา
เซไปเซ
สระเอเหมือนคนขาเป๋ เหมือนคนขาเป๋ เจ้าเอ เจ้าเอ ขาเป๋เสียใจ
ขาเป๋เสียใจ
ขาเดียวเฉไฉ
ขาเดียวเฉไฉ
เซไปเซมา
เซไปเซมา
สระเอ เสียงสั้นหรือเสียงยาวนะ
เสียงยาว
เสียงยาวสระเออยู่ตรงไหนของพยัญชนะ
อยู่ข้างหน้าพยัญชนะ
อยู่ข้างหน้าพยัญชนะอ่ะ อ่านพร้อมกันกอเอเก
กอเอเก
ขอเอเข
ขอเอเข
คอเอเค
คอเอเค
ทอเอเท
ทอ เอเค
มอเอเม
มอเอเม
นักเรียนจะสังเกตว่าไม่ว่าสระอยู่ตรงไหน ไม่ว่าจะอยู่
พยัญชนะ
ไม่ว่าจะอยู่ข้างบน ข้างบน ข้างหลัง ข้างหน้า หรือข้างล่าง เราจะอ่านพยัญชนะก่อนตลอด เราจะอ่านเสียงของพยัญชนะตลอดใช่ไหม อย่างเช่นสระเอ อยู่ข้างหน้าพยัญชนะ เราก็อ่าน กอไก่ก่อนสระเอ เราจะไม่อ่าน
กอไก่สระเอ
เราจะไม่อ่าน เอกอ เอกอเกกอ เอ เก เท่านั้น อ่ะ เดี๋ยวจะอ่านทีละคน ชี้ อ่านคำนี้
กอเอเก
กอเอเก โอเชียน
จอเอเค
ไม่จอและตัวอะไร
ขอเอเค
ขอเอเข พาย เก
เอเค
แซมมี่
ทอเอเพ
ทอเอเพเก่งมาก ปุกลุก
ดอเอเด
ดอเอเดเก่งมากค่ะ มิดบาย
ดอเอ
จอเอเจ โอเค อ่ะ
เป็น
เป็นนอเอเน อ่ะ ต่อไปออมมี่ ยอเอเย ที่เหลืออ่านพร้อมกัน อเอ เอ ปอเอเป ทอเอเท มอเอเม สรุปวันนี้เราเรียนกี่สระ นับสระให้ครูหน่อย เรียนกี่สระแล้ว สระอะ อะ อา อี อี อุ อู อึ อือ ต่อไปยังไม่แอะ เอ เอ แล้ว 9แล้วใช่ไหม โอเค
เหลืออีกตัวเดียว
กอไก่สระเอ กอเอเกชอช้างสระเอ
น่าจะซอโซ่นะ
ชอโซ่สระเอ อเอ เอกอเอเก จอ